ในช่วงปฏิบัติหน้าที่ประมาณกี่นายคะ
28 นายครับ
28 นาย แต่วันนี้พิเศษ มาดูแลน้องๆด้วยค่ะ
ใช่ ครับ
จะมีเห็นด้านล่างมีครัวมีเหมือนลักษณะเป็นครัว จะมีพ่อครัวประจำเรือด้วยไหมคะ
มีครับ
อาหารเป็นไงคะ
ก็ทำกับข้าวอะไรครับ
ที่สุด <laughs> เอาล่ะดูคุณผู้ชมกลับไปดูตรงนี้น้องๆบอกมือบ๊ายบาย เดี๋ยวเขาจะไปทำกิจกรรมเก็บขยะที่ชายหาดกันต่อนะคะ แล้วก็จะไปผลัดเปลี่ยนกับน้องๆชุดแรกที่ได้ไปทำการเก็บขยะที่ชายหาดแล้วก็เล่นเกมที่นู่นกันแล้วนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในเรือทองหลางกันต่อนะคะ เดี๋ยวให้คุณพี่ท่านนี้พาชมเลยนะคะ นี่คันลำนี้คันนี้ร้องเพลงกันไปด้วยค่ะ ค่ะ
สำหรับนี้นะครับ
ค่ะ
ข้างบนนี่เขาเรียกว่าสะพานเดินเรือนะครับไว้ในการสั่งการ
ค่ะ
ในการนำเรือ ส่วนข้างล่างเขาเรียกว่า ห้องถือห้องถือท้ายตามภาษาทหารเขาเรียกว่าถือท้ายนะ
ห้องอะไรนะคะ
ห้องถือท้ายในการควบคุมเรือ
ถือท้าย
แต่ข้างบนเป็นการสั่งการนะครับ
อ๋อข้างบนจะเป็นห้องสั่งการเป็นบอร์ดบริหารนะคะเหมือนมันรู้สึกความรู้สึกวันนี้เหมือนมาเที่ยวงานวันเด็กอีกหนึ่งวันสำหรับน้องๆกลุ่มนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ มีน้องๆเข้ามาถามเข้ามาให้ความสนใจในเรือนี้ไหมคะ
มีครับหมายถึงเขาไม่เคยเห็นว่าการควบคุมเรือเป็นยังไง
ค่ะ
ส่วนมากเขาจะถามว่าพวงมาลัยแต่จริงๆตามภาษาเขาจะเรียกพังงา
เรียกอะไรนะคะ
เรียกพังงาครับ
พังงาก็คือ
ในการบังคับ
พวงมาลัยเรือนี้ใช่ไหมคะแล้วมีน้องๆเข้ามาถามเยอะไหมคะ
ใช่ มีเยอะครับ
แล้วมีแบบขอหนูขับบ้างได้ไหมมีไหมคะ
มีครับแต่คือว่าเราก็ให้ได้แค่จับ
หาให้จับพวงมาลัยไม่งั้นอาจจะอันตรายได้
เพราะว่าใช่
ด้านล่างนะคะสำหรับเรือทองหลางลำนี้มีอะไรบ้าง
สำหรับด้านล่างนะครับ
ลงเดี๋ยวดิฉันถอน นำลงนำไปก่อนเลยนะคะ เอ๊ะแล้วน้องๆเขา จะ ปลอดภัยไหมคะเพราะว่าบันไดตรงนี้ชันมากๆเลย
มันจะมีเจ้าหน้าที่อะครับช่วยประคองดูแล
ค่ะ ค่ะแล้วอย่าง
ก็คือ
น้องๆที่อาจเขาจะไม่อาจสมบูรณ์ทางด้านร่างกาย 100% นี้ทำยังไงคะ
ส่วนมากถ้าไม่100%คือจะมีประจำเรือหรือว่าเจ้าหน้าที่จะอุ้มอะครับ
อุ้มเลยปลอดภัยกว่านะคะ ในนี้ด้านล่างนี้คือ
สำหรับนี้หัวเรือนะครับ
ด้านนี้คือหัวเรือ
ใช่
อันนี้เห็นมีโซ่สามารถผ่อนเป็นสะพานอะไรอย่างนี้ลงไปได้ไหมคะเขาเรียกอะไรเอ่ย
เขาเรียกว่าพักแรมหัวครับหมายถึงว่า
พักเรือ
ไว้ในการเอารถถังขึ้น
อ๋อรถถังสามารถขึ้นต่อในนี้ได้ด้วย
ใช่เรือลำนี้สามารถเกยหาดได้นะครับหมายถึงว่า
ค่ะ
เราวิ่งไปแต่ฝั่งเพื่อให้รถวิ่งขึ้นในเรือได้ แล้วเราก็จะไปส่งลำใหญ่อีกลำหนึ่งอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
ค่ะ อย่างลำนู้นลำใหญ่เอามาเทียบที่ชายฝั่งแล้วเอาลำนี้ไปส่ง
ละ ลำนี้ก็คือว่ามันขนไม่ได้มันจะมีลำที่ขนได้
ค่ะ ค่ะแต่ว่าสามารถขนคนผ่านลำนี้ไปส่งลำใหญ่ๆแบบนู้นได้ด้วยนะคะโดยการที่มาจอดเทียบชายหาดเลย
ใช่ ได้ได้ ใช่
หรือว่ามาจอดเทียบท่าเรือแบบนี้นะคะ โอ้ อันนู้นคือเรือลำนู้นเป็นเรืออะไรคะ
ลำนี้เขาเรียกว่าเรืออุทกศาสตร์ครับเรือจันทร์เรือเป็นเรือเกี่ยวกับอุทกศาสตร์หมายถึงว่า
คะ พยากรณ์อากาศนะคะ
ใช่ วิ่งไปกลางทะเลเพื่อจะตรวจดู ว่า มันจะเป็นตารางประจำปีของเขาครับหมายถึงว่า
ค่ะ ค่ะเป็นเรือตรวจสภาพอากาศและอย่างวันนี้ดูสภาพแล้ว <laughs> เราจะต้องเจอฝนกันอย่างแน่นอนความปลอดภัยในการเดินเรือออกไป ถ้าเกิดว่าฝนตกหนักๆขนาดไหนถึงจะไม่สามารถออกเดินเรือได้คะ
ถ้าพูดเดินเรือเหรอครับ ตามภาษาทหารเขาเรียกจะมี step ในการนำเรือหมายถึงว่าถ้าลมเบาๆอ่ะคือเรือออกได้ปกติ
ค่ะ
ยกเว้นพายุส่วนมากเรือจะไม่ออก
ค่ะ
ยกเว้นมีภารกิจหลักเร่งด่วนจริงๆ ยังไงเราก็ต้อง
และอย่างช่วงนี้ค่ะเป็นในช่วงของพายุฤดูร้อนที่กำลังเข้ามาสู่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อวันศุกร์และหนักมาก เรือลำนี้จะปลอดภัยไหมคะสำหรับพายุฤดูร้อนขนาดนี้
ปลอดภัยครับ
ยังปลอดภัยอยู่
ใช่เพราะว่าจะมี เขาเรียกว่าเบ็ดกันคลื่นเพื่อไม่ให้เรือกระแทกแล้วก็จะมียาม
ค่ะ
คอยดูแลรักษาการตลอดทั้งวัน 24 ชั่วโมง
ค่ะก็สามารถตรวจสภาพอากาศจากเรือลำนู้นก่อนแล้วรายงานมายังเรือลำอื่นๆหรือเปล่าคะ
ปกติเรา เรียนมาคือเราจะดูสภาพอากาศเป็นก็หมายถึงว่า ถ้าสภาพไม่ดีเราก็พากันตรวจสอบสอดส่องบ่อยขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าสภาพปกติเราก็ดูแลปกติ เข้มงวดบ้างนิดนึง
ค่ะโอ้นี่ก็เป็นหลากหลายภารกิจของทหารเรือที่ไม่มีแต่อยู่บนเรือนะคะเดี๋ยวเป็นการให้ความรู้กับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะ นี่พาไปแอบดูครัวข้างหลังนิดนึงนะคะว่าทหารเรือเนี่ยเขาอยู่กินกันยังไงในระหว่างที่เรากำลังรอน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งนะคะมาลงเรือค่ะเพื่อมาเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งมาดูทัศนียภาพทางทะเลนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็รวมถึงความเป็นอยู่ของพี่ๆทหาร
สำหรับนี้คือครัวลำเล็กนะครับก็อยู่กันแบบอัตคัดเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าต้องหรูหราก็คือ อยู่ได้กินได้
อยู่ได้กินได้แต่ว่าอร่อยทุกเมนู
ใช่ ถูกต้อง
การันตีนะคะสำหรับวันนี้เป็นเมนูอะไรคะพี่คะ ราดหน้า
ราดหน้าเส้นใหญ่
ราดหน้าเส้นใหญ่โอ้โหคุณผู้ชมคะ แอบดูนิดนึงกลิ่นเริ่มมาหอมๆอ่อนๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเส้นที่ผัดเสร็จแล้ว ราดหน้าเส้นใหญ่ ใส่ผักมีเผื่อหนูสักจานไหมคะพี่คะ <laughs> นี่ก็เป็นภารกิจของเรือชื่อเรืออะไรนะคะเรือทองหลาง
เรือหลวงทองหลางครับ
เรือหลวงทองหลางเอ๊ะเห็นเครื่องแบบเครื่องแต่งกายแตกต่างกันมีหน้าที่แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
หมายถึงหน้าที่อะครับ
ค่ะ
สำหรับ
เอาของพี่ก่อนเอาของพี่ก่อนชุดนี้แบบนี้
ชุดนี้ ของผมอะครับผมเป็นช่างปืน
ช่างปืน
แต่ผมมาประจำในอัตราจ่าปืนผมก็เลยต้องทำงานสองตำแหน่งคือหมายถึงว่าทั้งปืนแล้วก็ดูปืนซ่อมปืน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนชุดอีกชุดสีน้ำเงินอย่างเงี้ยครับเหมือนผม
ค่ะ
คือช่างกลหมายถึงดูแลเครื่อง
ค่ะดูแลเครื่องยนต์ของเรือ
ส่วน ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนอย่างนี้มีสองแบบ
สีฟ้าสีฟ้าแบบสีฟ้า
ใช่ถ้าสีฟ้าแบบมีบั้งเขาเรียกว่าเป็นข้าราชการ
ถ้ามีบ้าง
ใช่
ข้าราชการ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่มีบั้งเขาเรียกว่าพลทหาร
อ๋อเป็นพลทหาร
ใช่ครับ
นะคะ พลทหารถึงแม้ว่าอาจจะอายุอะไรนะคะเรียกว่าอายุงานยังไม่เทียบเท่ากับ
ก็หมายถึงว่าเกณฑ์ทหารปกติอะครับ21จากชายแดนสำหรับ
แบบฝีมือพี่คนนี้เป็นยังไงคะ
คนนี้เขาเป็น ข้าราชการครับ
เอาเป็นข้าราชการ
แต่เขาก็หมายถึงว่าเขาสมัครต่อหมายถึงจะเป็นจากพลทหาร 2ปี
แล้วก็สมัครต่อเป็นข้าราชการ
สมัครต่อใช่
ค่ะมีน้องๆมาถามถึงเรื่องของการเป็นทหารบ้างไหมคะจากชุดแรกที่ขึ้นเรือมาเมื่อกี้
ส่วนมากน้องเขาจะเห่เรือครับเขาไม่เคยเห็นเรือ
อ๋อ
แล้วก็บางทีไม่เราไม่มีเวลาในการคุยอะครับ
อ๋อ
เพราะว่าคนประจำน้อย
ค่ะ
เขาส่วนมากก็เลยอยู่ตามจุด
ค่ะ
ดูแลความปลอดภัยมากกว่า แต่ก็มีถามอยู่ครับถามว่าเป็นทหารลำบากไหมก็ไม่ลำบากครับ
ไม่ลำบาก
อยู่ที่ใจรัก
ใจรัก
ใช่
แล้วอย่างพี่นี่เป็นทหารมากี่ปีแล้วคะ
สิบ13ครับ
3 ปี แล้ววันนี้เป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับน้องๆในโครงการแด่น้องผู้มีความหวังครั้งที่ 22 นี้ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้น้องๆอีกชุดหนึ่งที่เตรียมมาล่องเรือกับเรานะคะก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะเดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศตอนที่น้องๆเขาลงเรือกันนะคะท่าทีแต่ละคนจะตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนนะคะการขึ้นลงที่นี่อาจจะลำบากต้องมีการดูแลเป็นพิเศษอย่างที่พี่ท่านเมื่อสักครู่พี่ทหารเรือเมื่อสักครู่นะคะได้บอกกล่าวกับเราไปค่ะว่า น้องๆที่อาจจะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ 100% นั้นนะคะจะต้องมีพี่ๆทหารแล้วก็พี่เลี้ยงคอยอำนวยความสะดวกให้ดูแลเป็นพิเศษให้ก่อนนะคะ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนอาจจะมีสั่นไหวบ้างนะคะเนื่องจากว่าเราจะต้องขึ้นบันไดที่ค่อนข้างชันของเรือหลวงลำนี้ขึ้นมานะคะเอาละค่ะน้องๆจาก อีกทีมที่2นะคะที่จะมาผลัดเปลี่ยนในการ ล่องเรือ ชมทะเลนะคะก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ บางคนที่ผู้ชมเห็นนะคะอาจจะ ร่างกายเขาไม่ได้สมบูรณ์ 100% แต่ว่าวันนี้ค่ะกิจกรรมโครงการนี้ล่ะค่ะจะได้พาน้องๆเข้ามาเรียนรู้แล้วก็รู้จักกับธรรมชาติต่างๆในบ้านของเราใน เมืองสัตหีบแห่งนี้นะคะแล้วก็ล่องทะเลบางคนยังไม่เคยนั่งเรือบางคนยังไม่เคยสัมผัสกับน้ำทะเลวันนี้เขาจะได้มาลงเรือลำนี้ไปพร้อมๆกันกับเราแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายพันคนเลยทีเดียวนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้สิ่งที่สำคัญค่ะพวกเขาจะได้เรียนรู้ถึง การอยู่ร่วมกันในสังคมบางคนมองว่าตัวเอง ไม่เหมือนคนอื่นเป็นคนด้อยโอกาสแต่ว่าโครงการนี้จะทำให้น้องๆเขารู้ค่ะว่า เขายังสามารถมีความหวังสู้ต่อไปได้กับวันข้างหน้าและเป็นอีกหนึ่งคนที่จะสามารถ ให้เป็นผู้ให้กับคนอื่นได้นอกจากที่จะเป็นผู้รับอย่างเดียวนะคะ